สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเมย์เช่นเดิมค่ะ ในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนบทที่เจ็ดนะคะ เรื่องรู้ตำนานสืบสานวัฒนธรรมค่ะ เด็กๆเตรียมเอกสารและก็อุปกรณ์การเรียนขึ้นมาเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาดูนะคะ แบบฝึกหัดจากสัปดาห์ที่แล้วกันค่ะเด็กๆ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างคำตอบนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วที่คุณครูเมย์สั่งให้เด็กๆทำ เด็กๆสามารถนำไปเขียนลงในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ เปิงสงกรานต์หรือเปิงสงกรานต์นะคะ คำว่าเปิงนะคะ มีความหมายว่าข้าวนะคะ และคำว่าสงกรานต์ก็คือคำว่าสงกรานต์นั่นเองค่ะ แต่สงกรานต์คำนี้นะคะ เด็กๆเป็นคำภาษามอญนะคะ ที่ชาวรามัญเนี่ยพูดนะคะ แต่ก็มีความหมายเป็นเทศกาลเดียวกัน ก็คือเทศกาลสงกรานต์นั่นเองค่ะ ซึ่งเทศกาลนี้นะคะก็จะมีความหมายว่าข้าวสงกรานต์ก็คือการนำข้าวแช่ไปทำบุญที่วัดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติเปิงสงกรานต์กันค่ะ มีเศรษฐีคนหนึ่งบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติแต่ไม่มีทายาทสืบทอดมรดก ถูกนักเลงสุราเยาะเย้ยว่าสมบัติเหล่านี้ตายไปก็เอาไปไม่ได้ ควรมีลูกเต้าสืบทอดมรดกเมื่อตายไป ลูกหลานจะได้ทำบุญส่งให้เรา ท่านเศรษฐีได้ทำพิธีบวงสรวงขอลูกจากพระอาทิตย์ พระจันทร์ก็ไม่ได้ผล จึงบวงสรวงพระไทรในช่วงต้นปีใหม่ ในวันที่พระอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนสู่ราศีเมษ โดยได้เอาข้าวสารเมล็ดงามล้างน้ำเจ็ดครั้ง แล้วหุงบูชา ฝ่ายพระไทรเห็นความเพียร จึงทูลขอพระอินทร์ประทานบุตรชื่อว่าธรรมปาล ธรรมปาลอาศัยอยู่ปราสาทใกล้ต้นไทร ซึ่งธรรมปาลรู้ภาษานก และได้ร่ำเรียนไตรเพทจนเป็นผู้บอกฤกษ์ยาม และตอบข้อปัญหาของผู้คนได้ เมื่อธรรมปาลตั้งตนเป็นอาจารย์ ก็มีกบิลพรหมอยากทดลองปัญญา จึงทำว่าสิรินั้นจะอยู่ที่ไหน ในเวลาเช้า กลางวัน และเย็น หากธรรมปาลตอบไม่ได้ จะต้องตัดศีรษะของตนเอง เช่นเดียวกัน หากธรรมปาลตอบได้ กบิลพรหมจะตัดศีรษะถวาย ธรรมปาลคิดไม่ตก จึงนอนคิดอยู่ใต้ต้นตาล ได้ยินเสียงนกอินทรีตอบข้อเฉลยปัญหา จึงได้นำคำตอบกล่าวกับกบิลพรหมว่า เวลาเช้าสิริอยู่ที่หน้าจึงต้องล้างหน้าให้สะอาด เวลากลางวันสิริอยู่ที่อก ต้องเอาน้ำประพรมอก ส่วนตอนเย็นสิริอยู่ที่เท้าต้องเอาน้ำล้างเท้าก่อนนอน กบิลพรหมได้ตัดศีรษะตามสัญญา และได้ให้พระธิดาทั้งเจ็ดเอาพานมารับเศียรแห่ประทักษิณรอบเขาพระสุเมรุ ปีละหนึ่งครั้ง ซึ่งก็คือนางสงกรานต์ตามความเชื่อนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นเรื่องเล่านะคะ เปิงสงกรานต์ค่ะ ก็คือเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับเศรษฐีผู้หนึ่งที่อยากมีบุตรแต่ไม่สามารถมีบุตรได้ใช่ไหมคะ ก็เลยนำข้าวเนี่ยล้างน้ำเจ็ดครั้งหุงบูชาไปถวายกับพระไสย พระไสยก็เลยเห็นความเพียรก็เลยไปทูลพระอินทร์ก็เลยทำให้มีบุตรชื่อว่าธรรมปาลนะคะ ธรรมปาลเนี่ยเป็นบุตรที่มีความเฉลียวฉลาดนะคะ รู้ภาษานก ก็มีผู้คนอยากทดลองปัญญามากมาย จนมีกบิลพรหมนะคะ มาทดลองปัญญาของธรรมปาล โดยถามว่าเวลาเช้ากลางวันและเย็นเนี่ยสิริจะอยู่ที่ใดบ้าง และธรรมปาลก็สามารถตอบคำถามของกบิลพรหมได้นะคะ ทำให้กบิลพรหมจึงต้องตัดเศียรของตัวเองหรือว่าศีรษะของตัวเองนั่นเองนะคะ โดยให้ลูกสาวของตนเองนั้นเอาพานมารับเศียรแล้วก็แห่รอบเขาพระสุเมรุปีละหนึ่งครั้งนั่นเองค่ะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าข้าวที่เศรษฐีหุงสังเวยพระไสยนะคะ ก็คือข้าวแช่ตามความเชื่อของมอญนะคะ ซึ่งก็จะ เอ่อ ต้องหุงด้วยข้าวสารอย่างดีเจ็ดกรัม ซ้อมข้าวเจ็ดครั้ง และซาวน้ำบริสุทธิ์เจ็ดครั้งค่ะ ปักราชวัตรฉัตรธงนะคะ ในเทศกาลสงกรานต์จะนำข้าวแช่ไปถวายพระที่วัด และยังต้องจัดข้าวแช่สังเวยเทวดา ส่วนข้าวแช่ที่เหลืออาจนำไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่ ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นเรื่องเล่านะคะ ต่อมาเรามาดูตำนานค่ะเด็กๆ ตำนานคืออะไรนะคะ ตำนานก็คือเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลสำคัญค่ะ บุคคลที่มีลักษณะพิเศษ ปูชนียวัตถุหรือสถานที่สำคัญ ที่มาของประเพณีหรือพิธีกรรมต่างๆนะคะ และเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาของบรรพชน ตำนานส่วนใหญ่มักมีเรื่องปาฏิหาริย์หรือสิ่งเหนือธรรมชาติ แสดงว่าเรื่องเปิงสงกรานต์เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เป็นเรื่องที่กล่าวขานกันมาก็คือเป็นเรื่องตำนานนั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ให้ข้อคิดก็คือ ผู้ที่มีปัญญา ผู้มีความรู้ และผู้ที่รักษาคำมั่นสัญญา เป็นบุคคลที่ควรได้รับการยกย่องนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นการสรุปเรื่องนะคะ เกี่ยวกับนางสงกรานต์ที่เป็นบุตรธิดาของท้าวกบิลพรหมค่ะ ที่ได้นำ เศียรนะคะ ของบิดาเนี่ยผู้ล่วงลับไปแล้วมาสรงน้ำแล้วก็ประพรมเครื่องหอมในประเพณีวันสงกรานต์นะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ นางสงกรานต์เป็นธิดาของท้าวกบิลพรหม เมื่อพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ปีใหม่วันใด นางทั้งเจ็ดก็จะผลัดเปลี่ยนกันเชิญเศียรของท้าวกบิลพรหมผู้ล่วงลับไปสรงน้ำ ประพรมเครื่องหอม ด้วยความรัก อาลัย และระลึกถึงพระบิดาอยู่มิเสื่อมคลาย นางสงกรานต์จึงไม่ใช่สัญลักษณ์แห่งความงามดุจเทพธิดาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความเป็นผู้มีจิตใจงาม เปี่ยมด้วยความกตัญญูกตเวที ผู้คนซาบซึ้งการกระทำของนางสงกรานต์จึงนำมาปฏิบัติตามจนเกิดเป็นประเพณีสงกรานต์สืบมา นี่ก็จะเป็นการสรุปเรื่องนะคะ ว่าทำไมเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราจึงมีพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ ก็สืบเนื่องมาจากตำนานเรื่องเปิงสงกรานต์ค่ะ ที่ บุตรธิดาของท้าวกบิลพรหมนะคะนำเศียรของ พ่อตัวเองนะคะ มาประพรมเครื่องหอมด้วยความรักและอาลัยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ฟังสรุปเรื่องเปิงสงกรานต์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดนี้นะคะก็จะเป็นใบงานครั้งที่แปดค่ะ คุณครูเมย์ให้เราไป สรุปเรื่องรู้ตำนานสืบสานวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็เขียนข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะคะ ถ้าเด็กๆดูวิดีโอของคุณครูเมย์แล้วไม่เข้าใจนะคะ ให้สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะลูก แล้วก็นี่ก็จะเป็นใบงานแล้วก็วิดีโอสุดท้ายสำหรับการเรียนภาคเรียนที่หนึ่งในรายวิชาภาษาไทยนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นการสอบปลายภาค คุณครูเมย์ก็อยากจะให้เด็กๆตั้งใจทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำข้อสอบ ขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ